สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะประจำสัปดาห์วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะการงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะในด้านของการงานค่ะของคนที่เกิดวันเสาร์ไพ่ใบแรกค่ะ The Hangman ค่ะไพ่ใบที่สองค่ะเจ็ดถ้วยไพ่ใบที่สามค่ะสามดาบนะคะบ่งบอกสถานการณ์ในสัปดาห์นี้เรามาระวังในเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะคนที่ทำงานหรือแม้แต่ บริวารของเราก็ตามนะคะต้องระมัดระวังแล้วก็เป็นในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของความความคิดมากนะคะเราค่อนข้างที่จะมีในเรื่องเครียดของงานงานเราค่อนข้างที่จะเยอะนะคะจนทำให้เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะอยากจะออกจากงานเลยทีเดียวนะคะมีความคิดแบบนี้เลยทีเดียวแล้วก็บางท่านค่ะทำงานมากจนเกินไปอาจจะทำให้สุขภาพในสัปดาห์นี้ป่วยได้นะคะ ในด้านของธุรกิจส่วนตัวค่ะท่านเองมีในความมีความคิดที่อยากจะขยายสาขาหรืออยากทำนั่นทำนี่นะคะมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะแต่หมอขอเตือนว่าสัปดาห์นี้ต้องหยุดความคิดนี้ไว้ก่อนนะคะทำงานชิ้นแรกก่อนดีกว่าหรือธุรกิจชิ้นเดียวก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้อาจจะเจอปัญหาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวระวังความขัดแย้งกับหุ้นส่วนนะคะแล้วก็บริวารอาจจะนำพาปัญหามาให้ในสัปดาห์นี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในด้านของการเงินค่ะของคนที่เกิดวันเสาร์ไพ่ใบแรกค่ะราชาถือไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่สองราชินีถือไม้เท้าไพ่ใบที่สามค่ะแปดดาบค่ะบ่งบอกว่าสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเอ่อคนที่สนับสนุนเป็นผู้หญิงคอยสนับสนุนในเรื่องของการงานให้ก้าวหน้าเนาะก็อาจจะแบบว่าก็ดีขึ้นนะคะสำหรับผู้หญิงก็จะมีในเรื่องของผู้ชายคอยให้การอุปถัมภ์นะคะการเงินของของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็จะไม่จะไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะคะสำหรับหมอหมอมองอย่างนั้นนะแต่ว่า อาจจะแบบมีในเรื่องของรายจ่ายนะคะเกี่ยวเข้าเข้ามานะคะอาจจะเป็นในเรื่องของไม่ตัวเราป่วยก็คนในครอบครัวนะคะที่เราจะต้องคอยดูแลนะคะการเงินเอ่อก็เลยอาจจะมีในเรื่องของการติดขัดบ้างนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหมอมองว่าคนวันเสาร์เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บหอมรอมริบเนาะแล้วก็พยายามที่จะมีจากน้อยไปหามากนะคะก็คือพยายามที่จะให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินเนาะแต่ว่ามันมีอุปสรรคในเรื่องของคนในครอบครัวแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพของตัวเองนะคะก็เลยทำให้การเงินของท่านอาจจะมีในเรื่องของการติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ยังคงมีคนคอยอุปถัมภ์อยู่บ้างเท่านั้นเองนะคะในด้านของคนที่มีคู่แล้วของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะไพ่ใบแรกค่ะ เก้าดาบค่ะไพ่ใบที่สองสิบไม้เท้าไพ่ใบที่สามค่ะเด็กถือไม้เท้านะคะหมอมองว่าสำหรับคนมีคู่สัปดาห์นี้อาจจะเป็นที่ตัวเราหรือเปล่าที่หวาดระแวงกังวลคิดมากไปเองนะคะในเรื่องของคู่ครองเพราะว่าบางท่านเนี่ยคู่ครองอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะอาจจะไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนทำให้เกิดมีความคิดของความหึงหวงหรือความหวาดระแวงนั่นเองนะคะแต่จริงๆแล้วคู่ครองของท่านหมอมองว่า ไปทำงานหาเงินจริงๆนะ <laughs> ดูจากไพ่แล้วนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ มีมีในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะระวังความคิดของเราเท่านั้นเองค่ะสำหรับคนโสดนะคะของคนที่เกิดวันเสาร์ไพ่ใบแรกค่ะห้าไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่สองค่ะเด็กถือดาบค่ะไพ่ใบที่สามค่ะ The Death นะคะ บ่งบอกว่าสำหรับคนโสดระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งความคิดไม่ตรงกันสำหรับคนที่กำลังดูดูใจกันอยู่หรือพูดคุยกันอยู่สานสัมพันธ์กันอยู่นั่นเองนะคะอาจจะทำให้ จบความสัมพันธ์นั้นลงก็ได้เพราะว่าความขัดแย้งหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันอย่างที่หมอบอกนั่นเองนะคะค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะถ้าเรายังคงที่อยากจะ คุยกับคนนี้ต่อหรือว่าแบบ อยากจะสานสัมพันธ์ต่อก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะใจเย็นๆเนาะแล้วก็บางท่านค่ะอาจจะมีในเรื่องของความไม่แน่ใจนะคะเกิดขึ้นด้วยสำหรับคนโสดนะคะว่าเราเนี่ยจะจะคุยกับคนนี้ต่อดีไหมแน่ใจหรือเปล่าหรือใช่หรือเปล่าจะมีความคิดแบบนี้นะคะไม่แน่ใจความลังเลเกิดขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะหมอแมวคิดว่า สำหรับคนโสดสัปดาห์นี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเพราะว่ามันมีในเรื่องของการทะเลาะเกิดขึ้นอาจจะมีในเรื่องของการจบสัมพันธ์ความสัมพันธ์อย่างที่หมอบอกนะคะในด้านของโชคลาภทางการเสี่ยงค่ะไพ่ใบแรกนะคะอัศวินถือดาบค่ะไพ่ใบที่สองสามถ้วยค่ะไพ่ใบที่สามค่ะ The Hermit นะคะบ่งบอกว่าสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะในเรื่องของโชคลาภอาจจะมีเกณฑ์ได้จากยานพาหนะนะคะคนท้องนะคะหรือเพื่อนร่วมงานและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากสิ่งเหล่านี้นะคะ ในด้านของสุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะหมอมองว่าเป็นในเรื่องของการปวดหลังนะคะปวดไหล่แล้วก็เป็นในเรื่องของการจุกเสียดแน่นท้องต้องระมัดระวังในสัปดาห์นี้นะคะการทานอาหารหรืออะไรก็ต้องให้เป็นตามเวลานะคะคงตามเวลานั่นเองนะคะในด้านของสถานการณ์ทั่วไปของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะไพ่ใบแรกค่ะเจ็ดไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่สองค่ะ Wheel of Fortune ไพ่ใบที่สามค่ะเก้าถ้วยนะคะ สถานการณ์ทั่วไปของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ค่ะไพ่บ่งบอกว่าให้ท่านพยายามอดทนนะคะสิ่งที่ท่านพยายามทำมาตลอดนะคะความมุ่งมั่นมานะของท่านจะประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune คือสิ่งดีๆที่จะกลับเข้ามาหาเรากับสิ่งที่เรากระทำลงไปนะคะกลับเข้ามาหาเราเป็นในเรื่องของทิศทางที่ดีแล้วก็ท่านใดที่มีในเรื่องของการอยากลงทุนนะคะทำธุรกิจนะคะต่างๆนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะของออนไลน์นะคะหรือต่างประเทศหมอมองว่า ค่อนข้างไปในทิศทิศทางที่ดีเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ในด้านธุรกิจที่เรามองไว้หรือสิ่งที่เราอยากทำในอนาคตข้างหน้าจะประสบความสำเร็จแต่ว่าแต่ว่าณตอนนี้หมอมองว่าต้องทำในจุดๆที่เราทำอยู่แค่เรื่องเดียวให้ผ่านพ้นไปก่อนนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนปัญหาที่ติดขัดก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกันค่ะวันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะประจำสัปดาห์วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะหากการทำนายในวันนี้ผิดพลาดประการใดหมอแมวต้องขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแมวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ